Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับแล้วก็วันอาทิตย์นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Sunday Reflection หรือสะท้อนคิดวันอาทิตย์นะครับ เช่นเคยครับมา Update Personal โอ เค อาร์ กัน แล้วก็มีเรื่องราวที่ผ่านมาในสัปดาห์นี้นะครับ หรืออาจจะก่อนสัปดาห์นี้แต่ว่าคิดมาได้สัปดาห์นี้จะมาชวนคุยพูดคุยกันนะครับ อย่างแรกก็คือ Update Personal โอ เค อาร์ กันก่อนนะครับ Personal โอ เค อาร์ คือการตั้งเป้าหมายส่วนบุคคล ซึ่งผมเอามาใช้โดยเอาเอาแนวคิดของ โอ เค อาร์ คือ Objective and Key Result ที่ Google หรือว่าบริษัทหลาย ๆ บริษัทเอาไปใช้แล้วมันมันประสบความสำเร็จเนี่ย ผมก็มาใช้ในการพัฒนาชีวิตนะครับ เริ่มต้นกันเลยครับ Objective ที่ หนึ่ง ขอบคุณที่ได้เรียนรู้และพัฒนานะครับ Key Result หนึ่งจุดหนึ่ง คืออ่านหนังสือสะสมตั้งแต่ต้นปีจนถึงปลายไตรมาสที่ สาม ให้ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เล่ม ผมอ่านไปได้อีก สอง เล่มในสัปดาห์นี้นะครับ ก็ เพิ่มจาก หนึ่งร้อยสิบ เล่มเป็น หนึ่งร้อยสิบสอง เล่มนะครับ แปด เล่มมีความท้าทายเล็กน้อยกับการเหลืออีกประมาณ สอง สัปดาห์ ก็ตึงๆหน่อย ตึงๆหน่อย แต่ก็ไม่ถึงก็ไม่เป็นไรนะ ยังมีอีกไตรมาสหนึ่งให้ catch up นะครับเออหลังๆเนี่ยไปอ่านหนังสือภาษาอังกฤษซะเยอะนะครับ เพราะนั้นเนี่ยกว่าจะจบเล่มหนึ่งก็ใช้เวลานาน แต่ก็ก็ไม่เกี่ยว คือผมไม่ได้นับแค่จำนวนนะ ผมผมอยากอ่านอะไรผมก็อ่านนะพูดตรงๆนะครับ Key Result หนึ่งจุดสอง คือเอ่อส่งบทความไปตีพิมพ์ หนึ่ง บทความ อันนี้สารภาพยังไม่ได้ทำเอ่อผมจะมีช่วงที่ล็อกไว้จะเป็นช่วงที่จะตาม catch up งานเนาะก็ช่วงสักประมาณกลางเดือนจนถึงปลายเดือนกันยายนเนี้ยกะว่าจะล็อกไว้สำหรับการ catch up งาน หนึ่งในนั้นก็คือการเขียนบทความวิจัย แต่ก็ไม่ต้องสารภาพนะครับ ไม่แน่ใจเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนเนี้ย สัปดาห์นี้ไม่ใช่สัปดาห์นี้เดี๋ยวเดี๋ยวครึ่งหลังเนี่ยของของตอนเนี้ยผมจะพูดถึงงานที่ผมต้อง catch up catch up ก็คือ มันมันค้างอยู่อะแล้วอยากจะเคลียร์มันนะครับ ดูซิว่ามีงานอะไรบ้างเนาะก็ถือว่าเป็นการแบบทำ to do list ส่วนตัวไปด้วยนิดนึงนะครับ แต่ว่า Key Result หนึ่งจุดสอง เรื่องบทความก็ยังไม่ได้เขียน เพิ่มเติมนะครับ Objective ที่ สอง ขอบคุณที่ได้แบ่งปันความรู้นะครับ Key Result สองจุดหนึ่ง คือออกหนังสือ หนึ่ง เล่ม อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งงานที่ คือมั่นใจว่าไตรมาสนี้ออกไม่ทันอยู่แล้ว เพราะว่าต่อให้เขียนเสร็จตอนนี้ก็ยังไงยังไงก็ไม่ทัน แต่ก็เป็นงานที่ต้องต้อง catch up ต้องต้องต้องทำนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวลองดูนะครับ อันนี้อันหนึ่ง Key Result สองจุดสอง บรรยายสะสมตั้งแต่ต้นปีจนถึงปลายไตรมาสที่ สาม ให้ได้ สามหมื่น คนคูณชั่วโมง ตอนนี้ได้ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าสิบแปด คนคูณชั่วโมง เคยเล่า เหตุผลแล้วว่าทำไมต้องเอาคนคูณชั่วโมง เพราะว่า Impact ของเราขึ้นกับ หนึ่งจำนวนคนฟัง สอง ระยะเวลาที่เราบรรยายนะครับ เพราะนั้นเอามาคูณกันก็ ก็ค่อยๆขยับไปนะ แต่ยังห่างไกล สามหมื่น มากนักนะครับ มีมีอีเวนต์ใหญ่ๆอยู่ตอนนี้เท่าที่ได้รับการติดต่อมาอยู่อยู่สองอีเวนต์นะครับ ก็อาจจะอีเวนต์ใหญ่มันมีข้อดีตรงที่มันจำนวนคนฟังเยอะนะครับ เอออาจจะหนึ่ง สามอีเวนต์นะครับสามอีเวนต์เดี๋ยวลองลองดูแล้วกันนะ ยังไม่ไม่ได้ confirm กันมานะครับ ก็อาจจะ แต่มันคงยากอะ่ะ สามหมื่น คนคูณชั่วโมง ก็คงลำบากอยู่นะครับ ในไตรมาสนี้คงไม่ถึงหรอก แต่ว่าไตรมาสสุดท้ายเนี่ยไม่รู้จะจะได้จะได้มากน้อยแค่ไหน แต่เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะ ก็คงไม่ได้ถึงกับขนาดแบบจะจะเอาให้ได้อะไรขนาดนั้นนะครับ Objective ที่ สาม ครับ ขอบคุณที่มีสุขภาพดีนะครับ Key Result สามจุดหนึ่ง คือจำนวนก้าวเฉลี่ย แปดพันเก้าร้อย ต่อวันครับ ลดลงฮะ เหลือ ห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ก้าวต่อวัน เอ่อมีงานที่ต้องทำแบบนั่งนั่งทำยาวๆ มีอยู่ สอง สองวันในสัปดาห์นี้ก็เลยลดเลยเนาะไม่ค่อยได้เดินนะ วันนั้นก็ทำงานไอ้ตรงนั้นค่อนข้างเยอะพอสมควรก็ก็เลยต้อง ต้องยอมนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูนะเดือนหน้าน่าจะได้ได้เยอะขึ้นนะครับ ไม่ใช่เดือนหน้าเดือนนี้อาจจะผ่านงานนั้นไปแล้วก็ก็อาจจะต้องต้องเดินเยอะขึ้นนะครับ วันนี้อย่างวันนี้ผมเดินได้ หมื่นเก้าพัน เลยนะครับ ก็เดินจริงๆหลักๆก็คือวันนี้ทำหลายเรื่องเนาะ ก็เลยได้เดินเดินเยอะแล้วก็ออกมาเดินกับคุณแม่เดินกับลูกๆอะไรเงี้ยนะครับภรรยาอะไรเงี้ยก็ก็เลยได้ หมื่นเก้าพัน ก็ดีใจนะครับ แต่มันจะสะท้อน อีกทีก็น่าจะสัปดาห์หน้านะครับ Key Result สามจุดสอง ค่า Body Mass Index หรือ บี เอ็ม ไอ เนี่ยต่ำกว่า ยี่สิบห้า อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดสอง ขึ้นมาอีกนิดนึง สัปดาห์ที่แล้ว ยี่สิบเจ็ด เนาะสัปดาห์นี้ ยี่สิบเจ็ดจุดสอง นะครับ ก็ก็อันนี้ก็เป็นอีกข้อข้อหนึ่งที่เราต้องต้องติดตามนะครับ Key Result สามจุดสาม คือไขมันไม่เกิน ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็ ยี่สิบสามจุดแปด ขึ้นมาจากสัปดาห์ที่แล้ว ยี่สิบสามจุดห้า นะครับ ก็หลาย ๆ หลาย ๆ ตัวก็ยังไม่มีเอ่อจะเรียกว่ายังยังช้า เรื่องอ่านหนังสือเนี่ย อาจจะสูสีเอางี้ดีกว่า ก็ก็อาจจะเร็วเร็วกว่าเป้านิด ๆ แต่ไม่เยอะนะครับ ไม่เยอะสูสี เรื่องบทความตีพิมพ์นี่ช้าเลย เรื่องออกหนังสือช้าเลยนะครับ บรรยายช้าเลยไม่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 ได้ตามเป้าแน่ๆ เรื่องของจำนวนก้าวเฉลี่ยก็ drop ลงมานะครับ บี เอ็ม ไอ ก็ยัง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 สูงอยู่นะครับสูงกว่าเป้าอยู่ แล้วก็ไขมันก็ยังสูงกว่าเป้าอยู่ ก็จะสังเกตนะ โอ เค อาร์ มันไม่ได้แปลว่าต้องทำให้ถึงทุกข้อนะครับ แต่ทำไมถึงอาจารย์ทำล่ะ เพราะว่าถ้าไม่ผมไม่เขียนเนี่ยหลายข้ออาจจะไม่ได้ทำเลยแม้แต่น้อยนะครับ คราวนี้มามาพูดถึง catch up งานนิดนึงฮะ คือเอ่อส่วนตัวเนี่ยก็ก็จดไว้ครับว่างานค้างที่เราอยากที่จะทำให้มันจบเนี่ยมีหลายงานนะครับ เอาผมผมไล่ไปทีละงานเลยวันนี้คุยแล้วก็คือบางคนบอกจะไปรู้ทำไมว่าอาจารย์จะมีงานอะไรเหลือ ผมอยากให้ลองทำ system นี้ from time to time คือมันจะมีงานแบบนี้ งานที่มันมี deadline ไอ้อย่างเงี้ยไม่ค้างหรอก งานที่มันมีกำหนดส่งชัดเจน ส่วนใหญ่แล้วกันเนาะส่วนใหญ่จะไม่ค้าง เพราะว่าพอมีกำหนดส่งเราจะทำนะครับสังเกตหลายที่ละนะครับ อะไรที่มันมี deadline มีกำหนดส่งผมยกตัวอย่างงานผมง่ายๆนะสอนหนังสือเนี่ยผมไม่เคยพลาด เพราะมันเก้าโมงปุ๊บผมต้องไปสอนไง มันจะไม่มีแบบว่าเอาไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวตอนบ่ายเข้ามาสอน หรือว่าเอาไว้วันพรุ่งนี้ค่อยสอนมันไม่ได้นะครับตารางมันถูกกำหนดไว้แล้วก็มีคนมานั่งรอเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะต้องทำอยู่แล้ว แต่งานบางงานมันไม่ถึงกับมี deadline ซะทีเดียว หรือว่า deadline มันยังอยู่ไกล งานพวกนั้นน่ะจะสะสมนะครับ เริ่มต้นก่อนเรื่องพัฒนาตัวเองเนาะ ผมมีหนังสือเล่มหนึ่งอ่ะที่ผมอยากอ่านให้จบ คือเกี่ยวกับ โอ เค อาร์ ครับ เล่มนี้ดีมากต้องบอกว่าดีมาก ค้างไม่นานเลย คือมันมีรายละเอียดเยอะ แล้วแล้วสารภาพอีก ด้วยความที่แบบเราแบบอยู่กับ โอ เค อาร์ มาตลอดบางทีสารภาพตรงๆนะ อ่านมันมีเอียนบ้างอะ่ะ คือแบบโอ้เอาอีกแล้ว คือคือคนเขียน โอ เค อาร์ เนี่ยเขาเขียนดีนะครับ ต้องบอกว่าเล่มนี้เล่มนี้ดี เดี๋ยวเดี๋ยวผมมีโอกาสผมมารีวิวด้วยอะคือคือเขาเขียนดีเลย แต่เขาเขียนให้คนที่ตั้งแต่ไม่รู้จนรู้จัก แล้วก็เอาไปใช้ได้เลยอะ คราวเนี้ยมันจะมีบทที่มันแบบ introduction เอาแล้วไม่อาจารย์ไม่ข้าม ผมเป็นคนอ่านหนังสือไม่ข้ามบทนะครับ เอาตรงๆนะอาจจะดีหรือไม่ดีแล้วแต่นะครับ แต่ว่าถ้าผมหยิบหนังสือเล่มไหนมาแล้ว ผมจะอ่านตั้งแต่หน้าแรกจนถึงหน้าสุดท้าย ทำไมทำแบบนั้นอาจารย์รู้จัก โอ เค อาร์ อยู่แล้ว ผมว่ามันจะมีบางเรื่องอะที่ บางทีผมรู้จักอยู่แล้วอะแต่มันให้ไอเดียผมใหม่ๆอะ แบบเป็นคำพูดที่มันเป็นคำเล็กๆคำหนึ่ง basic คำหนึ่งเพราะนั้นผมไม่อยากพลาด moment แบบนั้นนะตรงๆนะ เพราะนั้นเนี่ย ผมจะอ่านทุกหน้า ผมจะไม่มีอ่านแบบอ่านบทหนึ่งกระโดดไปบทสามแล้วก็บทเจ็ดไม่มีไหมที่ skim แบบอยากรู้เร็วๆมีเฮ้ยเรื่องนี้เป็นไงกระโดดไปบทแปดก่อนมีแต่สุดท้ายถ้าจะอ่านเล่มนั้นนะ อ่ะแบบไปบทแปดแล้วไม่อ่านเลยก็มีนะครับแต่ว่าถ้าจะอ่านเล่มนั้นถ้าผมเปิดอ่านแล้วเนี่ย ผมจะไม่ ไม่ข้ามเอออันนี้อันนี้เล่าให้ฟังนิดนึง คราวนี้ เล่มนี้มันดองไว้นานไงครับเพราะว่าบทแรกๆมันจะเป็นบทที่แบบ ก็ก็ได้ไอเดียบ้างนะได้ไอเดียบ้างแต่ว่ามันก็จะแบบ อ๋อรู้แล้วอะไรเงี้ย แต่พออ่านไปจนจนแบบครึ่งเล่มแล้วก็แบบรู้สึกว่าเออมัน เออเอางี้ถามผมนะ ผมว่าเป็นหนังสือ โอ เค อาร์ ที่ดีที่สุด ที่ผมอ่านเอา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 แบบความความความรู้สึกผมนะครับ มันอาจจะเป็นเพราะว่าดีที่สุดเพราะว่ามันตรงกับที่ผมเชื่อก็ได้อะ คือมันก็มีบางเล่มมันก็โอเค แต่ว่าไม่ค่อยตรงกับที่ผมเชื่อในบางเรื่องอะไรเงี้ยก็หนังสือที่ดีเนี่ยมันก็เป็นหนังสือที่ตรงกับความคิดเรานั่นแหละเอาตรงๆเป็นแบบนั้น คราวนี้อันนี้ผมอยากอ่านให้จบ deadline ล่ะ ไตรมาสเนี้ย ผมจะเอาเล่มนี้ให้จบไตรมาสเนี้ยไตรมาสนี้ก็เหลืออีกครึ่งเดือนนะครับ เพราะว่านี่มันกันยาแล้วนะครับ วันนั้นเนี่ยก็โดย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 เหลือไม่กี่วันแล้วแหละนะครับ โดยประมาณนะครับ คราวนี้ งานที่ สอง เป็นพัฒนาตัวเองเหมือนกันคอร์สออนไลน์ โอ เค อาร์ อันนี้ดองเป็นปีเลย เหตุผลเพราะไม่มี deadline พออะไรที่ไม่มี deadline เนี่ยก็ดองเลยครับ เดี๋ยวจะเอาให้จบอีกคอร์สออนไลน์เนี่ยภายในเดือนนี้นะครับเอาให้จบอีก สอง อันนี้เป็นแนวพัฒนาตัวเองที่ที่อยากเอาให้จบนะครับ คราวนี้งานค้างเมื่อกี้เขียนบทความวิจัย เขียนบทความวิจัยก็เป็นอะไรที่ค้างมาหลายหลายหลายไตรมาสแล้วด้วยซ้ำนะครับ ชวนอาจารย์ท่านหนึ่งทำอยู่ แต่ก็ยังไม่ได้ซีเรียสอาจารย์เขาเกรงใจผมนะเขาก็บอกอาจารย์เอ่อตอนนี้เขายุ่งอยู่ถ้าอาจารย์จะแบบ จะเขียนให้จบเลยไม่ต้องรอก็ได้นะอะไรเงี้ยผมว่าผมก็เหมือนกันครับผมก็ผมก็ยุ่งเหมือนกัน บทความวิจัยนี่ไม่มี deadline เหมือนกัน เพราะว่า เสร็จเมื่อไหร่ก็ส่งอ่ะคือคือแบบนั้นเนาะ ก็ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้จบไตรมาสนี้คือตอนนี้ deadline ผมคือไตรมาสนี้หมดเลยนะ ทำไมต้องไตรมาสนี้ไตรมาสหน้าไม่ได้เหรอก็ได้แต่ถ้าไตรมาสหน้าก็ไม่ได้ทำอีกอ่ะ เพราะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่อยากจะทำให้จบ หนังสือ ค้างเหมือนกัน อันนี้อันนี้เกรงใจสำนักพิมพ์ด้วย อันนี้ไปให้สัญญาสำนักพิมพ์ด้วยว่าภายในเดือนนี้ก็จะให้จบ เพราะว่าสำนักพิมพ์เขาจะทวงผมอยู่เรื่อยๆครับจันเสร็จยัง เขาก็รอพิมพ์อ่ะก็ก็ต้อง ขออภัยสำนักพิมพ์ผมก็เขียนขอโทษไปนะว่าผมงานยุ่งจริงอะไรเงี้ย ก็กะว่าเดือนนี้เอาให้จบบอกเขาแล้วอันนี้อันนี้ทำ deadline ให้ตัวเอง โดยการไปบอกคนอื่น ซึ่งวิธีนี้ก็ work เหมือนกันนะครับ อะไรที่เราแบบไปสร้าง deadline โดยมีคนอื่นมาเกี่ยวข้องเรามักจะพยายามทำให้ให้ได้ ผมแทรกเพิ่มนิดนึงก็เหมือนเหมือนผมไปฟิตเนสนะ ฟิตเนสเนี่ยผมรู้เลยนะ ถ้าผมไม่มีเทรนเนอร์นะ ผมเบี้ยว ชัวร์ มันจะไม่เหมือนตีแบดนะเอออันนี้ก็เป็นอีก issue หนึ่งแต่ว่าอันนี้มันมันนอกเรื่องงานค้าง แต่เดี๋ยวขอขอพูดนิดนึง ตีแบดอะผมชอบครับ นัดแล้วก็ไปอยู่แล้ว แต่ตีแบดมันก็มีมีคนตีอะนะ แต่ว่าไม่มีผมก็ตีกันได้อะแต่ยังไงผมไปเพราะผมชอบ แต่ฟิตเนสเนี่ยบอกตรงๆไม่ชอบ หนักเมื่อย แต่พอมีมีเทรนเนอร์นัดยังไงคุณก็ไป คุณเบื่อคุณก็ต้องไป อันนี้เขาเรียก pre commitment คือแบบนัดไว้ก่อน สร้าง deadline ไว้ก่อนเออสำนักพิมพ์เนี่ยผมก็ไปตกลงเขาว่าเออสิ้นเดือนกันยาเนี่ยผมจะต้องเออส่งหนังสือ มีแอบแบบ ambitious ambitious ก็คือแบบทะเยอทะยานนิดนึงว่า แหม ถ้าเราสามารถปิดต้นฉบับนี้ได้เร็วเนี่ย มันยังมีหนังสืออีกเล่มที่มีไอเดีย แล้วอยากเขียน แต่อันนี้ขอขอไม่นับเป็นงานค้างแล้วกัน เพราะว่า เอาเป็นโปรเจกต์ ไตรมาสหน้าก็ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวไตรมาสหน้าก็คงต้องมาตั้งไอ้ตัว โอ เค อาร์ อีกทีหนึ่งเนาะ อันเนี้ยมีมีความเห็นว่ามีความคิดมีความคิดไม่ใช่ความเห็นว่าอยากทำจริงมีสำนักพิมพ์สองสำนักพิมพ์ติดต่อมายังยังคือคือเขาติดต่อมาแล้วนะ แต่ยังไม่กล้าซ่าไปทวงเขาว่าตกลงจะให้ทำเลยไหมจะให้เขียนเลยไหมเพราะว่าเข้าใจว่าถ้าเกิดไปบอกเขาเขาก็จะนับหนึ่งเลยอ่ะก็เอาไว้ก่อนนะครับให้เขียนเสร็จก่อนแล้วค่อยไปสะกิดเขาอีกทีหนึ่งว่ามีต้นฉบับนี้สนใจไหม <laughs> นะครับเอาแบบนั้นดีกว่าเออไม่รู้เจ้าของสำนักพิมพ์บรรณาธิการฟังผมหรือเปล่าเนอะถ้าฟังเดี๋ยวเกิดนึกขึ้นมาได้เดี๋ยวมาทวงนะครับอ่ะ อีกงานนึงคืองานที่ปรึกษา มีงานที่ปรึกษาค้างอยู่งานนึงซึ่ง แหม เมื่อกี้พูดก็ชักเยอะนะที่พูดมาเนี่ยมันไตรมาสนี้จบไตรมาสนี้จบไม่ใช่สามเดือนนะครับไม่ถึงครึ่งเดือนนะ <laughs> แต่ก็อยากปิด คืออันนี้อาจจะไม่ได้ถึงกระจบหรอกแต่ว่าใน part ที่ผมรับผิดชอบอะคือคือทำกับอาจารย์ท่านหนึ่งนะก็ก็อยากที่จะทำตรงนั้นให้ให้มันเคลียร์นะครับแล้วก็อาจารย์ท่านก็จะได้ไปทำอะไรต่อได้อะไรเงี้ยก็มาค้างอยู่อยู่ระดับหนึ่งอะจริงๆอาจารย์เขาก็มีงาน parallel ของเขาอยู่เขาก็ภารกิจเขาก็ยุ่งเหมือนกันน่ะแต่ก็อยากจะทำงานที่ปรึกษานี้ให้ ให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับ ก็ ผมว่านะผมชวนแล้วกันว่าถ้าเกิดใครที่มีอาการแบบงานค้างเหมือนที่ผมค้างอยู่อ่ะเอ่ออย่างแรกที่ควรทำก็คืออย่างที่ผมผมทำผ่านพอดแคสต์นะแต่ว่าผมสนับสนุนให้ลอง list งานค้างออกมา คืองานค้างส่วนใหญ่หลายๆงานมักจะไม่มี deadline ไม่งั้นเราไม่ค้างหรอกถ้ามี deadline เราจะทำจนจบ แต่ว่าพอมันไม่มี deadline มันก็เลยเถิดเหมือนอ่านหนังสือเหมือนคอร์สออนไลน์นะครับไม่มี deadline หรือ deadline ไกลนะครับเหมือนงานที่ปรึกษามันยังอีกนาน เราก็เลยไม่ค่อยสนใจแต่ว่า วิธีการก็คือ list มาแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็ทำ pre commitment นะครับไปสร้าง deadline อย่างอย่างเช่นเขียนหนังสือเนี่ยผมก็ไปสร้าง deadline ให้ตัวเองกับ กับทางสำนักพิมพ์อย่างเงี้ยพอมันมีคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยมันมีความเกรงใจอยู่ แล้วเราก็จะทำนะส่วนอันอื่นถ้าถ้ามันสร้าง deadline แบบนั้นไม่ได้เช่น อ่านหนังสือเนี่ยมันไม่มีใครมาเกี่ยวข้องเราเราจะอ่านจบไม่จบก็ไม่เป็นไรเออก็ไม่แน่นะถ้าผมบอกว่าผมจะต้องรีวิวหนังสือสัญญาคนอื่นไว้ก็อาจจะได้แต่ว่าส่วนใหญ่ก็ไม่มีใครจะมารอคอยผมขนาดนั้นเนี่ย อันนี้ก็ก็คงต้องทำ deadline ในใจของผมในใจตัวเองนะครับผมก็ขีด deadline ไว้เป็นสิ้นไตรมาสที่สามปีนี้เพื่อที่จะได้ ทำไอ้สิ่งพวกนี้ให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 ้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับ อันนี้เป็น part ของเรื่องของเอ่อ งานที่ อยากที่จะเก็บตกนะครับ อีก part หนึ่งที่วันนี้อยากจะมาแชร์คือผมว่า ตั้งแต่ผมทำสัปดาห์ที่แล้วน่าจะรีวิวเรื่องของไอ้ Alumni Network เนี่ย มันก็มีเรื่องต่อยอดกันอีกมากมายนะครับ ตอนนี้มี จะเรียกว่า Alumni หลายๆท่านก็กรุณา inbox มาแนะนำนู่นนี่นั่น ทุกคนก็บางคนก็แบบ จะเรียกว่าแบบ ใช้คำว่าอะไรปวารณาตัวนะ ใช้ศัพท์นี้เด็กรุ่นใหม่จะไม่เข้าใจนะครับเอ่อคือเขาเขาเดินมาบอกอาจารย์ท่านหนูช่วยอะไรได้บอกเลยนะ ยินดีจะช่วยซึ่งแบบปลื้มใจนะแบบ ดีใจที่แบบเอ่อทุกคนหรือหลายๆคนเองเนี่ยก็มีจิตใจที่อยากจะช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะข้อแนะนำหลายๆข้อผมก็ก็น้อมรับไว้ว่าเอออาจารย์ทำอันนี้ไหมทำอันนั้นไหมคือ คืออยากทำหมดเลยอ่ะแต่ แต่ผมคงต้องมากลับมาที่ตัวเองนะว่าเราเราคงต้องมา จัด portfolio ของเวลาเราใหม่ คือถ้าผมทำเองหมดเนี่ยเสร็จแน่ เอางี้ดีกว่าเสร็จแน่ นี่นี่คุณแม่ยังทักเลยนะว่า เออแบบ ไหนบอกว่าต้องลดเนาะทำเพิ่มอะไรเงี้ยดูหลังๆดูจะยุ่งนะ <laughs> คือก็จริงทำงานเจ็ดวันตลอดนะครับตอนเนี้ยเพราะนั้นเนี่ยก็ ก็ต้อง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 เตือนตัวเองอะต้องเตือนตัวเองนิดนึงว่า เขาเรียกว่ามันมันมีโปรเจกต์มากไปก็ไม่ดีผมผมไม่ใช่ว่าไอเดียไม่ดีนะผมอยากให้มันเกิดแต่ว่าอาจจะต้องหาคนรับผิดชอบ ถ้ามีคนมาช่วยช่วยรับผิดชอบเรื่องพวกนี้ก็จะทำให้เราก้าวไปข้างหน้าได้ได้ดีขึ้นนะครับ โอเค วันนี้คงสบายๆแบบนี้นะฮะ ก็มาชวนคิดชวนคุยโดยเฉพาะการเรื่องเคลียร์งานค้างเนี่ยเขียนออกมาแล้วก็ตั้ง deadline ให้ตัวเอง หรือไม่ก็ไปไปตั้ง deadline กับคนอื่นนะครับ เรามักจะทำให้สำเร็จ เดี๋ยวเอาไว้ถ้าเกิดมีโอกาสจะกลับมาเคลียร์ให้ฟังอีกทีนึงว่ามันเคลียร์ได้กี่อันเนาะถ้าถ้าไม่ลืมแล้วกันนะ อาจจะอาจจะกลับมาเล่าให้ฟังว่าเออเคลียร์ไปได้หลายอันหรือว่าไม่ได้เคลียร์เลย หรือว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยนะครับโอเคครับ แล้วเราพบกันในตอนถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.